คดีฆาตกรรมในโรงเรียนบางชันเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในคดีที่สะเทือนขวัญคนไทยมากที่สุดคดีหนึ่งในประวัติศาสตร์เลย วันนี้เราจะมาไล่เรียงข้อเท็จจริงกันว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วอะไรที่ทำให้เรื่องราวนี้ยังคงถูกพูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้ โศกนาฏกรรมทั้งหมดนี้ มันเริ่มต้นขึ้นในวันนี้แหละครับ วันศุกร์ที่ ห้า กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จากวันธรรมดาวันหนึ่งที่ไม่มีใครคาดคิดกำลังจะกลายเป็นฝันร้ายที่ทุกคนไม่มีวันลืม เรื่องมันแดงขึ้นมาเมื่อมีคนไปพบร่างของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับ อายุแค่ สี่ ขวบเท่านั้นเอง ถูกทิ้งอยู่ในห้องน้ำของโรงเรียน พอข่าวนี้แพร่ออกไปก็กลายเป็นการสืบสวนครั้งใหญ่ที่คนทางประเทศจับตามองเลยครับ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดนะครับ เราต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นก่อนเลย ก็คือที่เกิดเหตุว่าสภาพแวดล้อมในโรงเรียนวันนั้นเป็นยังไง ที่เกิดเหตุเนี่ยคือห้องน้ำที่มันไม่ได้อยู่ในอาคารเรียนหลักนะครับ แต่เป็นห้องน้ำที่แยกตัวออกมาต่างหาก เหยื่อก็คือน้องนักเรียนชั้นอนุบาล ผลชันสูตรก็ออกมาค่อนข้างชัดเจนว่า มีร่องรอยการถูกรัดคอแล้วก็ถูกล่วงละเมิดทางเพศ แต่มีภาพหนึ่งที่มันสะเทือนใจมากๆเลยก็คือ ภาพรองเท้านักเรียนของน้องครับที่มันตกกระเด็นไปคนละทิศคนละทางเลย มันเป็นเหมือนหลักฐานที่บอกแบบชัดๆเลยว่า น้องพยายามต่อสู้ขัดขืนสุดชีวิตแล้ว แล้วประเด็นสำคัญเลยนะครับ คือ location ของห้องน้ำนี้เนี่ย มันดันไปตั้งอยู่ในจุดที่เป็นมุมอับสายตาพอดี อยู่ด้านหลังโรงเรียนแล้วก็ยังมีกำแพงปูนบังไว้อีกชั้นหนึ่งด้วย ซึ่งมันก็หมายความว่าต่อให้มีอะไรเกิดขึ้นข้างใน คนข้างนอกก็แทบจะไม่มีโอกาสได้เห็นหรือได้ยินอะไรเลย เอาละครับ จากหลักฐานที่มีอยู่ไม่กี่ชิ้นในที่เกิดเหตุ ปฏิบัติการไล่ล่าตัวฆาตกรก็ได้เริ่มต้นขึ้นทันที ใช้เวลาไม่นานครับ ชุดสืบสวนก็พุ่งเป้าไปที่ผู้ต้องสงสัยคนสำคัญคนหนึ่ง ชื่อของเขาคือนายพันสายทอง ซึ่งเป็นชายที่มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาอย่างโชกโชนเลย ทีนี้สิ่งที่มันน่าตกใจมากๆ ก็คือตัวเลขนี้ครับ เจ็ด วัน คือระยะเวลาที่นายพันพึ่งจะพ้นโทษออกจากคุกมาได้แค่ เจ็ด วันเท่านั้นเอง ก่อนที่จะมาก่อเหตุสลดในครั้งนี้ แล้วนี่ก็เป็นอีกตัวเลขหนึ่งที่ตอกย้ำเลยว่า เขาเป็นอาชญากรโดยสันดาน เก้า ครั้งครับ คือจำนวนครั้งที่เขาเคยถูกจับกลุ่มมาก่อนหน้านี้ทั้งหมด คือมันแสดงให้เห็นเลยว่า เขาเป็นคนที่ไม่เคยเกรงกลัวกฎหมายบ้านเมืองเลย เบาะแสสำคัญสำคัญเนี่ยมันมาจากพยานหลายปากเลยครับ อย่างพี่สาวของนายพันเองซึ่งทำงานเป็นภารโรงอยู่ที่โรงเรียน ก็ยืนยันว่าวันนั้นน้องชายมาหาจริง ๆ มาเพื่อจะขอเงิน ห้าสิบ บาท ในขณะเดียวกันก็มีชาวบ้านแถวนั้นเห็นนายพันวิ่งหนีออกมาจากทางหลังโรงเรียน ซึ่งเป็นจุดใกล้ๆกับห้องน้ำที่เกิดเหตุเลย แล้วท่าทีของเขาก็ดูแบบลุกลี้ลุกลนผิดปกติมากๆ แต่เรื่องที่มันแปลกก็คือ การจับกลุ่มตัวนายพันเนี่ยไม่ได้มาจากคดีนี้โดยตรงนะครับ แต่ก็ดันไปถูกตำรวจอีกโรงพักหนึ่งจับในข้อหาซ่องโจร คือไปมั่วสุมกับกลุ่มวัยรุ่นเฉยๆ แล้วพอเช็คประวัติไปมาถึงได้รู้ว่า อ้าว นี่คือผู้ต้องสงสัยคนสำคัญในคดีฆ่าเด็กหญิงที่กำลังตามตัวกันอยู่นี่เอง แล้วพอถูกเค้นสอบอย่างหนัก ในที่สุดนายพันก็ยอมเปิดปากสารภาพออกมาทั้งหมดครับ เผยความจริงที่มันน่ากลัวแล้วก็สยดสยองออกมาจนหมดเปลือก นี่คือเหตุผลที่เขาอ้าง ว่าทำไมถึงไปที่โรงเรียนในวันนั้น ก็เพื่อจะไปขอเงินพี่สาว เอาไปซื้อยาเสพติดนั่นเองครับ ซึ่งนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมทั้งหมด แล้วนี่คือลำดับเหตุการณ์ที่เขาเล่าให้ฟังนะครับ เขาบอกว่าตอนที่กำลังจะออกจากห้องน้ำก็ไปเจอกับน้องผู้หญิงพอดี เขาเลยลากตัวน้องไปลงมือข่มขืน พอน้องพยายามดิ้นรนต่อสู้ เขาก็บีบคอแล้วก็กดหัวน้อง จมลงไปในน้ำจนแน่นนิ่งไป หลังจากนั้นก็รีบวิ่งหนีออกจากที่เกิดเหตุทันที และจากคำสารภาพนี้เองครับ กระบวนการทางกฎหมายก็ได้เริ่มต้นขึ้น และก็เดินหน้าไปอย่างรวดเร็วมากๆ ซึ่งมันจะนำไปสู่บทลงโทษที่หนักที่สุดเท่าที่กฎหมายจะให้ได้ คือศาลท่านพิจารณาจากประวัติอาชญากรรมที่มันยาวเป็นหางว่าวถึง เก้า ครั้ง แล้วก็ตัดสินว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นบุคคลอันตรายต่อสังคมอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นจึงไม่มีเหตุผลอะไรเลย ที่จะต้องลดหย่อนโทษให้ ไทม์ไลน์นี้ทำให้เราเห็นภาพชัดเลยว่า กระบวนการยุติธรรมมันเร็วแค่ไหน ดูนะครับ จากวันเกิดเหตุคือ ห้า กรกฎาคม ปี สามสิบเก้า ผ่านไปแค่ สิบสาม วันเท่านั้นเองศาลชั้นต้นก็มีคำพิพากษาออกมาเลย สั่งประหารชีวิตสถานเดียว ถึงแม้ว่าหลังจากนั้นจะมีการยื่นอุทธรณ์ยื่นฎีกา แต่คำตัดสินก็ยังคงยืนตามเดิม จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ปี สี่สิบสอง นายพันก็ถูกประหารชีวิตด้วยวิธีการยิงเป้า ซึ่งเป็นการลงโทษในยุคนั้นครับ ประเด็นที่น่าสนใจที่สุดในแง่ของกฎหมายสำหรับคดีนี้เลยนะครับ ก็คือความเร็วในการตัดสินโทษเนี่ยแหละ การที่ศาลพิพากษาตัดสินประหารชีวิตผู้ต้องหาได้ในเวลาแค่ สิบสาม วันหลังเกิดเหตุเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เกิดขึ้นบ่อยๆ เลย ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นถึงแรงกดดันมหาศาลจากสังคมที่มีต่อคดีนี้ในตอนนั้นด้วย คดีนี้ก็เลยทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า ความยุติธรรมที่มันรวดเร็วแบบนี้ มันเป็นสิ่งที่สังคมต้องการจริง ๆ ใช่ไหม แล้วมันช่วยป้องกันไม่ให้โศกนาฏกรรมแบบเดียวกันนี้เกิดขึ้นอีกได้จริงหรือเปล่า นี่คือคำถามใหญ่ ๆ ที่คดีของนายพันสายทอง ได้ฝากไว้ให้กับสังคมไทยครับ